มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
จะได้เงินแต่ละบาทครับกว่าจะได้ขึ้นเวทีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วขึ้นเวทีเลยครับเนี่ยครับต้องมีการเตรียมตัวมีการเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อที่จะเอาร่างกายไปสู้กับคู่ต่อสู้โชคพันล้านพอหลักบุญหรือว่าปังตอพอหลักบุญสวัสดีครับน้องชายอ่ะตามสบายเลยครับพันมือสบายๆมีรายการชกกับจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะสำหรับโชคพันล้านเป็นไงบ้างความพร้อมน้องไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย
ครับ
เมื่อกี้วอร์มร่างกายเข้าที่เข้าทางเนื้อตัวดีมากเลยอะไฟนี้ซ้อมกี่วันนะครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์พอดีเต็มๆเลย
ครับ
น้ำหนักเป็นไงครับ
ก็เกินอยู่ประมาณสามกิโล
โอ้สบายสบายวันนี้เรามาถ่ายกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันพุธชกวันอาทิตย์ก็มีเวลาเกินอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะพี่จอมโหดก็เหมือนจงอางหวงไข่เหมือนงูดินเจ้าที่เลยเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีกังวลอะไรไหมครับน้อง
ก็ กังวลครับแกแบบว่าต่อยหมัดแกคมครับอย่างเงี้ยก็กังวลหมัด
อืมมีมีลูกหนักมีลูกจุกจิกใช่ไหม
ครับ
แล้วในในในส่วนของเราที่สภาพร่างกายความสดเราดีกว่าตรงนี้เรามองว่าจะมีผลต่อเกมการชกบนเวทีไหมครับน้อง
ก็น่าจะมีครับเพราะว่าอายุเราน้อยกว่าประมาณ
เท่าไหร่แล้วครับบองตอปีนี้
ปีนี้ก็ยี่สิบสามครับ
โอ้ยี่สิบสามกำลังกำลังสดแบบสุดๆวันอาทิตย์นี้ถ้าชนะนั่นหมายถึงว่าเราจะเป็นแชมป์เลย
ครับ เป็นแชมป์ครับ
คาดหวังอะไรไว้มากน้อยแค่ไหน
ก็คาดหวังอยู่ครับ อยากเป็นแชมป์ครับ
นะ แชมป์ช่องเจ็ดใครก็อยากได้เนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับบังตอ
คนอุบลครับ
คนอุบลพี่น้องชาวอุบลรอเชียร์แน่นอนแบบนี้ไอ้บ้านเดียวกับจอมโหดนี่
บ้านเดียวครับ
บ้านเดียวกันเลย
ครับ
อุบลดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัว
ครับ
ตอนที่พี่เขาเป็นแชมป์ชกมวยดังๆตอนนั้นเราตอนที่เรายังเป็นมวยโนเนมนี่ติดตามพี่เขาอยู่ไหม
ก็ติดตามครับ
ติดตามเลยใช่ไหม
ครับ
ชอบตรงไหนของจอมโหดครับ
ก็การต่อยหมัดเตะขาของแกครับ
อืมลูกเตะขาต่อยหมัดเลยแล้วของเรามีอะไรไปไปไปเอาคืนพี่เขาบ้าง
ครับ ก็มีวงในครับ ร่างกายเราดีกว่าครับ
อืมจอมโหดเนี่ยอายุสามสิบกว่าแล้วเราคิดว่าเบียดไปแล้วปะทะไปแล้วยกสี่ยกห้านี่จะมีผลไหม
ก็น่าจะมีบ้างครับ
น่าจะมีนะคิดว่าร่างกายเราเนี่ยสู้ได้
สู้ได้ครับ
อาวุธอ่ะ
ก็ แรก ๆ ก็กันไว้ก่อนครับไม่ให้เจ็บครับ
ต้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่าพี่เขาหนัก
ครับ
แล้วเรื่องของความทนทานล่ะครับน้องคิดว่าใครทนกว่ากันโดนต่อโดนหนักๆด้วยกันต่างคนต่างโดนอะไรเงี้ย
ก็ ยังไม่รู้
ก็อยู่ที่จังหวะเนาะเพราะมันยังไม่โดนอ่ะไม่รู้ว่ามันโดนแบบไหนอะเนาะอ่าอย่างที่ทราบกันดีก่อนหน้านี้เสี่ยแขกประกาศและไม่เข้าช่องเจ็ดเพราะว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจในมุมของเราชกช่องเจ็ดแบบไม่มีลูกพี่ไม่มีเสี่ยแขกอยู่ที่มุมกังวลหรือว่ากลัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับไฟนี้
ที่จังหวะใครพลาด ก็ไม่ครับ แกจะโทรสั่งคอยสั่งตลอดครับ
อืมมั่นใจมากน้อยแค่ไหนไฟนี้ชกกับพี่จอมโหดเขา
ก็ เต็มร้อยครับ
เสื้อสามารถเป็นเป้าหมายของจอมโหดเลยไฟนี้เราคิดว่าเราจะหยุดแล้วก็หยุดความฝันของพี่จอมโหดก็ได้ไหมไฟนี้
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้อ้าวมีอะไรพูดหน้ากล้องหน่อยบอกพี่จอมโหดหน่อยได้ดูคลิปนี้แน่นอน
ก็เอาไว้เจอกันบนเวทีครับพี่
ครับผมวันอาทิตย์นี้ครับแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวถ้าอยู่ที่เดิมครับจอมโหดก็จะได้เสื้อสามารถด้วยแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้โชคพันล้านบอกแล้วว่า ไม่ได้แน่นอนครับก็รอติดตามครับวันอาทิตย์นี้ขอบคุณน้องมากๆครับผมสวัสดีครับ